มันเป็นโลกที่ผมเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ดีขึ้นเฉยๆอะเพราะมันมีแต่ตรงนี้ให้ได้ยินนะและได้เห็นนะทีนี้ถ้าเกิดเราทำตามที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำใช่ไหมล่ะห้องเรียนของเรามันก็อยู่แค่ตรงนี้ผมยอมเป็นคนใจดำและเห็นแก่ตัวเฉยๆผมไม่แคร์ใครแล้วก็ไม่สนอะไรด้วยผมมาเอาช่วงเวลานี้เฉยๆผมจะอยู่ผมจะใช้ชีวิตที่ผมตัดสินใจของผมอะเพราะมันเป็นอย่างนี้อะว่ามันกลายเป็นดีเว้ยแล้วสุดท้ายสิ่งที่ผมเรียนรู้ก็คือไอ้คนที่ผมไปเป็นห่วงเขาเขาก็อยู่ของเขาได้หมดเลยคิดไปเองคิดไปเองทุกอย่างแหละยิ่งผมปฏิบัติไปผมยิ่งกลายเป็นฝุ่นในจักรวาลลงเรื่อยๆจากที่เป็นดวงอาทิตย์ของตัวเองไงก็กลายเป็นฝุ่นไปก็ได้ชิลดีใครจะว่าอะไรก็รับได้ด้วยนะก็ปล่อยเขาสิผมไม่สนหรอกความคิดเห็นเขานะผมพยายามแค่จะอยู่ให้มันเป็นเฉยๆครับเรียนรู้ที่จะอยู่ให้มันไม่มีปัญหาเฉยๆนี่คือหลักการทั้งหมดทุกวันนี้นะถ้าเราไม่คิดไปเองบ้างอย่างนี้นะแล้วเราได้ลองพิสูจน์อะไรบางอย่างดูมันก็จะตอบตัวเองได้เนาะผมมองว่าทุกคนมองไปข้างหน้ามากกว่าที่ที่คุณยืนจริงๆแค่นั้นเองนะมันมองไปไกลเกินแล้วไอ้ข้างหน้านะเหมือนกับมันจะแน่นอนขนาดนั้นเหมือนคุณเป็นล็อกผลมันไว้อะแต่จริงๆจุดที่คุณยืนอยู่มันยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะแต่คุณก็ไปสร้างเรื่องรอไว้หมดแล้วเดินลำบากก็สิก็เป็นล็อกผลหมดเลยทั้งที่จริงๆเป็นแค่ภาพลวงตาหรือเปล่าลองขยับดูซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งก็ได้แล้วดูสิมันจะอะไรขนาดนั้นแต่บางทีความจริงสำหรับผมมันไม่ได้สวยงามไงแต่คุณจะรับได้ไหมล่ะถ้าผมจะบอกว่าความจริงมันไม่สวยงามเลยล่ะคุณจะรับได้แค่ไหนกันเชียวจุดที่คุณยืนก็คือสติที่อยู่ในกายคุณนั่นแหละที่คุณควรดูมากที่สุดแล้วเฝ้าสังเกตไอ้ที่มันพาไปข้างนอกโดยอยู่ที่กายคุณนั่นแหละนี่จุดที่คุณยืนกับจุดที่คุณมองแต่มันก็เป็นปกติที่จะไม่เห็นไงครับเพราะมันเป็นฝั่งที่คุณไม่คุ้นชินและไม่ใช่นิสัยคุณและไม่ใช่สิ่งที่คุณทำอยู่และไม่ใช่สิ่งที่คุณเป็นอยู่ได้จริงเป็นที่อยู่ของคุณจริงไม่ใช่นิสัยของคุณไม่ใช่กำลังของคุณไม่ใช่สิ่งที่คุณฝึกฝนมาไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต่อสู้เพื่อมันอะอยู่ในปัจจุบันเนี่ยคุณก็ยอมไปอยู่กับอดีตกับไม่กับอนาคตอะเอาสิเพราะคุณไม่เคยสู้เพื่อปัจจุบันนี้เลย